โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Victory Cast นั่นเอง รายการที่ทำให้คุณเรียนรู้สนุกพร้อมพวกเราอยู่กับผม Victory Cat ครับผม เกมที่เรากำลังรับชมอยู่ตอนนี้คือเกม Minecraft นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้เราก็กลับมารีวิว plugin แล้วนะผมซึ่งวันนี้ plugin ที่เราเอามารีวิวนะผมเป็นของ bungeecord ด้วยนะครับผมที่ผมได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะผมเพราะว่าผมเห็นว่าในส่วนของ playlist bungeecord เนี่ยไม่ได้มีการอัปเดตเลยนะผมผมเลยทำการอัปเดตมันซะวันนี้เลยนะครับผมวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่สิบเจ็ดอ่ามีนานะครับผมซึ่งได้มีคนเนี่ย request เข้ามานะฮะว่าเออพี่ครับถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนจากการ teleport ข้ามเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจากป้ายเนี่ยเป็น ประตูน้ำหรือว่าประตูนรกได้ไหมฮะเพราะว่าผมเบื่อแล้วประตูไม่ไม่ขอโทษผมเบื่อผมเบื่อแล้วนะผมพวกป้ายอะไรประมาณนี้นะผมซึ่งได้แน่นอนครับผม plugin ตัวนี้สามารถตอบโจทย์คุณได้นั่นเองนะผม plugin ตัวนี้ครับผมมีชื่อว่า Bungee Portal ใช่หรือเปล่าวะ Portal Portal นะครับผมผมเรียกมันว่า plugin วาร์ปละกันนะผม plugin ประตูวาร์ปนะครับผมมันจะได้เรียกง่ายนะครับผมโอเคมาซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนะผม step เดิมเลยนะครับผมจุดแรกเลยครับผมวิธีการดาวน์โหลดวิธีการลงจุดที่สองก็ผมวิธีการใส่ permission จุดที่สามก็ผมวิธีการ setup นั่นเองจุดที่สี่ก็ผมบอกข้อดีข้อเสียของเจ้า plugin ตัวนี้นั่นเองนะผมมาเดี๋ยวเราไปจุดที่หนึ่งกันก่อนนั่นคือวิธีการดาวน์โหลดนั่นเองนะผมซึ่งในส่วนของการดาวน์โหลดครับผมคุณสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ทั้ง Internet Explorer Google Chrome แล้วก็ Firefox นั่นเองนะผมซึ่งในที่นี้เราจะใช้เป็น Google Chrome นั่นเองนะผม โอเคนะผมไปเลย Google นะผมหลังจากนั้นครับผมให้คุณอ่ะพิมพ์ในช่อง search ว่า spigot นะผมเว้นวรรคตามด้วย Bungee Portal ใช่ไหม P O R T L S R Portal นะครับผมแล้วก็คลิกไปที่ Bungee Portal ขีด spigot นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งในที่นี้เราคลิกอ่ะ Watch เด้งไปหน้าทูเฉยเลยเอาใหม่ spigot Bungee Port อ่ะโอเค เปิดหน้าแท็บใหม่เลยนะครับผมหลังจากที่คุณคลิกเข้ามาแล้วนะผมมันก็จะเข้ามาในหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะผมซึ่งในส่วนของหน้าต่างนี้จะไม่มีไม่ค่อยมีรูปเลยนะผมไม่มีเลยแหละนะผมจะเป็นเนื้อหาล้วนๆนั่นเองนะผมเขาก็จะบอกวิธีการใช้งานนะครับผมแล้วก็ เอ่อ ฟีเจอร์ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะผมแล้วก็คำสั่ง permission นะครับผมอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมแล้วก็มีการ donate ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งหลังจากที่คุณเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมให้คุณทำการกดดาวน์โหลดไปเลยนั่นเองนะผมปลั๊กอินตัวนี้กินอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด กิกะไบต์นะผมถือว่าน้อยนะผมน้อยมากโอเคซึ่งในที่นี้เราก็ได้ทำการดาวน์โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมตัวเวอร์ชันล่าสุดเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไป test กับเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสี่ นะผมเพราะว่า BungeeCord ของเราเนี่ยอยู่เวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสี่ นั่นเองนะครับผมหลังจากที่คุณดาวน์โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผมให้คุณไปเปิดโฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ของคุณนะผมที่เป็น BungeeCord นะครับผมหลังจากนั้นครับผมให้คุณเนี่ยเข้าไปที่โฟลเดอร์ Server Lobby นั่นเองนะครับผมแล้วเข้าไปที่โฟลเดอร์ Plugin นั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นให้คุณเนี่ยทำการดึงมันเข้าไปใส่ในโฟลเดอร์ Plugin ของ Server Lobby นั่นเองนะครับผมก่อนที่คุณจะทำการรันเซิร์ฟเวอร์ครับผมคุณ ต้องเช็คดูก่อนนะผมว่าคุณเนี่ยมีปลั๊กอิน WorldGuard WorldEdit แล้วก็ปลั๊กอินครอบโลกหรือเปล่านะครับผมโดยเฉพาะ WorldEdit นะผมกับ WorldGuard นะผมถ้าเกิดคุณไม่มีสองตัวนี้คุณไม่สามารถรันปลั๊กอินตัวนี้ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งของเราก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมหลังจากนั้นก็ผมให้คุณเนี่ยทำการรันเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผมซึ่งในที่นี้เดี๋ยวผมขอรันตัว BungeeCord ก่อนนะครับผมโอเค สีเขียวแป๊ดเชียร์ โอเคครับผมผมขอเปิดหน้าต่างตัวเกมก่อนนะผมเพราะว่าในการเข้าเซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ยเออขอโทษผมในการเข้าเกมของผมเนี่ยตัวเกมผมจะเป็นอะไรที่เปิดช้ามากนะผมผมเลย ขอเปิดมันก่อนนะผม โอเค login นะผมเวอร์ชันอะไรนะ หนึ่งจุดหกจุดสี่ ใช่ไหม โอเคโอ้โหย้อนยุคมากนะฮะ นี่อีกนิดนึงนี่เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า แล้วนะผมว่ามันย้อนยุคมากนะครับผมโอเคพับไปนะผมหลังจากนั้นครับผมหลังจากที่คุณเนี่ยได้ทำการรัน BungeeCord เรียบร้อยแล้วให้คุณไปรันที่ล็อบบี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเช็คล็อบบี้กันครับผมว่าปลั๊กอินตัวนั้นมันสามารถรันได้หรือเปล่านะครับผมตึ๊ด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  help all ไหนดูสิอ่า BungeePortal อ่า loading BungeePortal เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งนะผมเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผม อ่า BungeePortal enable โอเคเรียบร้อยนะครับผมมี config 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 โอเคนะครับผมโอเค ต่อไปครับผมขั้นที่สองเลยนั่นคือวิธีการใส่ permission นะครับผมถามว่าการใส่ permission ของปลั๊กอินตัวนี้มีอะไรเยอะแยะไหมไม่นะผมอันนี้ไม่เลยเพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไรแก้ไขนะผมคือมันต้องทำการ setup อย่างเดียวนะผมภายในเกมนะผมในส่วนของ permission นะผมผมก็แนะนำนะใส่เจ้า ตัวนี้ไปนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ไปนะผมส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจว่ามันเป็นเหมือนการกำหนดชื่อเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่านะผมตรงคำว่า name เนี่ยให้เปลี่ยนจากคำว่า name เนี่ยเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์ของคุณนะผมหรือว่าเช่น server survival skyblock อะไรประมาณนี้ survival game อะไรประมาณเนี้ยนะผมผมไม่ค่อยมั่นใจว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะผมซึ่งในส่วนของ permission เนี่ยผมแนะนำให้ใส่เจ้าตัวนี้นะผมตัวแรกกับตัวที่สองนั่นเองนะครับผมซึ่งผมไม่มีปลั๊กอิน Group Manager นะผมไม่ได้ลงไว้ซะด้วยนะผมถือว่าเป็นเรื่องเศร้ามากนะผมไม่เป็นไรนะครับผม ไหนดูซิโอเค run ไปที่เรียบร้อยแล้วต่อไปครับผมเซิร์ฟเวอร์ที่สามเลยนั่นก็คือเซิร์ฟเวอร์ Survival นั่นเองนะครับผมปึ๊บ run ไปนะครับผมโอเค ในส่วนของ Survival Survival อยู่ไหนดี ถ้าเกิดจะเปิดหน้าต่างแค่นี้ อ่า Survival อยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้เป็นล็อบบี้ใช่ไหม ล็อบบี้ล็อบบี้อยู่ด้านบนอ่าล็อบบี้อยู่ด้านบน BungeeCord BungeeCord อยู่ด้านซ้ายมือผมเลยนะครับผมโอเค เอลอ เอลอโอเคถือว่าตอนนี้ทั้ง BungeeCord แล้วก็ล็อบบี้แล้วก็ Survival ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะผมมาแล้วเรากลับมาดูหน้าตัวเกมกันครับผม โอเคผมขอปรับเป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดใครไม่เห็นก็พิจารณาดูด้วยนะผมสำหรับใครที่ดูในโทรศัพท์ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมโอเคหลังจากที่เราเปิดตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผมให้คุณเนี่ยเข้าไปที่ Multiplayer นะครับผม แล้วก็เข้า ไอ พี Server ของคุณเลยนะผม ไม่หนึ่งสองเจ็ดไว้เนี่ย สองห้าจุดเก้าหนึ่งจุดหนึ่งห้าสองจุดเจ็ดอ่า เจ็ดสามตัวใช่นะผมโอเค ปึ๊บ Test Server นะผมจอยไป ปึ๊บ login ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่าโอเคสักครู่นะฮะ อ่าปกติ ปกติอ่าทุกอย่างปกตินะครับผมโอเคเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือน watch ปิดเสียงก่อนนะฮะ ปิดปิดเสียงไปเลยนะผมรู้สึก เราเจอกับเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก นี่เป็นอะไรที่ผมไม่ได้คาดการไว้นะผมว่ามันเก่ามากนะเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก ผมทำอะไรไว้เนี่ย จะเปลี่ยนเวลาอ่าโอเคครับผมซึ่งไอ้เจ้าวันนี้ที่ผมที่ทุกคนเห็นอยู่นะผมผมได้ทำการสร้างมันไว้นะผมผมถือว่ามันเป็นประตูนะฮะผมเป็นประตูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมที่เขาได้ request มาเขาบอกว่าเขาไปเห็นในเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ที เอช นะครับผมอันนี้ขออ้างอิงนะผมขออ้างอิงคือเขาเห็นเป็นเหมือนเป็นอ่าช่องน้ำนะผมช่องน้ำแบบกระโดดกระโดดลงน้ำไปปุ๊บ วาร์ปเลยนะอะไรประมาณนี้นั่นเองเดี๋ยวเราก็จะมาทำให้ดูกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอสร้างไอช่องวาร์ปของเขาก่อนนะครับผม อ่าเป็นแบบนี้ได้ไหม ได้นะผมคือเราไม่ได้เอาคือเราไม่ได้เน้นสวยพูดงี้ดีกว่านะผมคือเราเน้นเนื้อหาซะส่วนใหญ่ ปึ๊บอ่าเป็นช่องแบบนี้แล้วกันนะครับผม ปึ๊บอ่าโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมโอเคหลังจากที่คุณเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผมให้คุณทำการเสกขวานไม้ออกมานะผมหรือว่าพิมพ์ ทับทับ W A N D นะครับผมอ่าทำการเสกขวานไม้ออกมานะผมหลังจากนั้นครับผมให้คุณเนี่ยทำการกำหนดครับผมว่าคุณจะให้มันเป็นประตูตรงไหนนะครับผมซึ่งประตูเนี้ย แล้วแต่เลยว่าคุณจะทำไงคุณจะใส่น้ำก็ได้คุณจะทำอะไรก็ได้นะผมซึ่งเดี๋ยวในที่นี้ผมขอเทสเป็นในรูปแบบนี้ละกันนะผมอ่ะอย่างนี้ก็ได้อย่างเช่นผมจะให้ผู้เล่นเนี่ย เข้าได้ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ อ่ะแป๊บนึงนะฮะเข้าได้ตั้งแต่ตรงนั้นนะฮะถึงตรงนี้เลยนะผมนั่นหมายความว่าถ้าเกิดผู้เล่นเนี่ยเข้าตรงช่องนี้ จะเข้าไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะว่าเราได้ทำการ mark ไว้ตั้งแต่ตรงนั้นถึงตรงนี้ใช่ไหมฮะถ้าเกิดเป็นข้างๆเนี่ยผู้เล่นจะไม่สามารถเข้าได้นั่นเองนะผมทุกคนต้องดูดีๆนะฮะ เพราะผมสอนอย่างชัดเจนนะผมโอเคให้คุณเนี่ยทำการ mark จุดที่หนึ่งแล้วก็ mark จุดที่สองจุดที่สองอ่าจุดที่สองก็ตรงนี้ใช่ไหมโอเคครับผมหลังจากที่คุณ mark เรียบร้อยแล้วครับผมให้คุณอ่ะพิมพ์ทับ W ขอโทษครับผมทับ B B P O R T A L S นะครับผมก็คือชื่อปลั๊กอินตัวนี้นั่นเองนั่นคือ Bungee Portal นั่นเองนะครับผมผมว่าอ่านผิดแน่นอนนะฮะ อ่ามันก็จะมีคำสั่งขึ้นมานะผมมี reload นะครับผมแล้วก็อะไรเนี่ย for save นะผม save อันนี้ต้อง save แน่นอนนะผมแล้วก็ serial <laughs> ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะผมแล้วก็ clear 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 แล้วก็ clear แล้วก็ remove นะผมแหมยากจริงๆภาษาอังกฤษนะผมโอเคเมื่อกี้หลังจากที่เราได้ทำการ mark เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะให้เราเนี่ยพิมพ์ว่าทับ B P O R T A L S นะครับผมเว้นวรรคตามด้วย serial <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอ่านว่าอะไรนะผมแล้วเว้นวรรคนะผมเขาบอกว่าให้ใส่ list นะครับผมหรือว่า feature อะไรสักอย่างนี่แหละนะเออดูกันด้วยนะผมแนะนำให้เปิดหน้าเว็บมันดูด้วยพร้อมๆกันนะผมจะได้ไม่งงนะผมนี่เขาได้บอกไว้นะผมสำหรับใครที่อันเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันกำหนดค่าบล็อกอะไรประมาณเนี้ยนะผมสำหรับใครที่ไม่รู้ค่าบล็อกอะไรเนี่ยหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะแต่ผมเห็นของต่างประเทศเนี่ยเขาใส่เลขศูนย์นะฮะใส่เลขศูนย์แล้วมันก็จะกำหนดค่าบล็อกมาให้ทั้งหมดสี่สิบแปดบล็อกแล้วก็หมายความว่าตั้งแต่อันเนี้ยถึงตรงเนี้ยนะผมรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสี่สิบแปดบล็อกนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นครับผมให้เราเนี่ยทำการสร้างมันซะนะครับผม โอเค ปึ๊บปึ๊บเคลียร์ เป็นวรรค ชื่อเซิร์ฟเวอร์ ชื่อเซิร์ฟเวอร์ของเราอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนั่นคือ survival นะครับผม enter ไปปาบอ่า นะผมมันก็จะขึ้นมาสี่สิบแปดนะผม portal have been clear นะผมเราลองดูกันครับผมว่าถ้าเกิดเราวิ่งทะลุกำแพงไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคพร้อมแล้วนะหนึ่งสองสาม อ้าววิ่งช้าจังวะ โอเคอ่าเราก็วาร์ปมาเซิร์ฟเวอร์สองไปที่เรียบร้อยแล้วนะอ่าสังเกตตรงนี้นะผมสังเกตในส่วนของ BungeeCord ด้วยนะฮะผมโอเคเดี๋ยวเราทำเป็นประตูเล็กๆนะผมดูในส่วนของ BungeeCord นะฮะ อ่าตอนนี้เราในเซิร์ฟเวอร์ที่สองนะผมแล้วเรากลับไปล็อบบี้ครับ ปึ๊บอ่าเราก็วาร์ปกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ารู้สึกว่าเราไม่ได้ set home ไว้ใช่ไหมฮะ อุ้ย set home ไม่ได้เราไม่มี group manager ใช่ไหมฮะเราลองเข้าอีกรอบนึงครับผม ปึ๊บอ่าเห็นไหมก็เข้าได้ปกติเห็นไหมออกมา อ่าปกตินะผมขึ้นอยู่แล้วว่า Victory Clash Join the Game นะครับผมต่อไป ประตูที่สองนะครับผมอุ้ยเปิดหน้าจอใหญ่ซะงั้น ต่อไปประตูที่สอง นะครับผมนั่นคือเจ้าบ่อน้ำของเรานั่นเองนะครับผมที่มีคนได้ request เข้ามา มันก็ทำเหมือนกันแหละฮะ มันก็ไม่ได้มีอะไรงงนะครับผม ตั้งแต่ตรงนี้นะผมนั่นคือตั้งแต่ตั้งแต่ชั้นนั้นจนถึงชั้นนี้นะครับผม อ่าครับ Portal Monkey Portal แล้วก็ S L S C อ่า Survival ปึ๊บ อ่าศูนย์บล็อก ใช่หรือเปล่าไม่ค่อยมั่นใจ เอ่อ Portal Clear อุ้ย เออเออเออผมทำผิดขอโทษครับ ผมก็งงอยู่ว่าทำไมมันขึ้นศูนย์บล็อก โอเค ทึบศูนย์อ่าสามบล็อกนะฮะ ต่อไปก็ survival clear survival C R E A T E clear โอเคนะผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับผม อย่างเช่น อ่ะ เราใส่น้ำด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันถ้าเกิดเรา กระโดดลงน้ำเนี่ย จะข้ามเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่านะผมหนึ่งเดี๋ยวก่อน หนึ่งสองสามปุ๊บ น่า ใช้ได้อยู่นะผม เอาใหม่เอาใหม่ บางคนอาจจะไม่เห็นนะผมกำลังกำลังงงๆอยู่นะผมไม่เป็นไรนะผม โอเคดูนี่นะ อันนี้บ่อน้ำนะฮะเอาละนะหนึ่งสองสาม ปุ๊บ อ่าเราก็กลับมาเซิร์ฟเวอร์ที่สองนั่นเอง โอเค กลับไปที่เซิร์ฟเวอร์แรกนะครับผม โอเคนะผม ก็สำหรับการวิธีการวาร์ปเนี่ย คุณจะทำเป็นป้าย คุณจะทำเป็นประตู คุณจะทำเป็นอะไรก็เรื่องของคุณ คุณก็สามารถทำได้ จะทำเป็นบ่อน้ำอะไรก็ได้นะผม จะทำให้มันสวยกว่านี้ ไม่ใช่ทำแค่นี้นะผม ผมว่ามันทุเรศตามากนะครับผม ต่อไปก็ผม ถ้าเกิดสมมติคุณใส่ผิดนะครับผม นั่นก็คือการ remove นั่นเองนะครับผม ซึ่งเราสามารถ remove ได้นะครับผม remove ปุ๊บ อ่า หลังจากที่เรา remove ไปแล้วเนี่ย เราสามารถ remove อันเก่าได้ไหม เพราะว่าอันนี้มันเพิ่งเป็นอันล่าสุดใช่ไหมผมสาม portal ปุ๊บ อ่ะไม่ได้แล้ว รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะครับผม โอเคครับผม หลังจากที่คุณเนี่ยได้ทำการตั้งค่าเสร็จสรรพ remove อะไรเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมครับผม วิธีการเซฟนั่นเอง นั่นก็คือทับ b portal นะครับผม เว้นวรรค for save นะครับผม ปึ๊บ อ่า นะผม portal data save เรียบร้อยแล้วนะผม หลังจากนั้น ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจ save all ไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับผม โอเค เพียงเท่านี้นั่นเองนะผมสำหรับเจ้าปลั๊กอินตัวนี้นะผม รู้สึกว่า <laughs> คอมผมจะมีปัญหาแล้วนะครับผม รู้สึกว่ามันจะ เสียงดังเกินนะผม มันก็ต้องแหงอยู่แล้วนะผม เราทำงานใหญ่ใช่ไหม โอเคครับผมสำหรับปลั๊กอินตัวนี้นะผม นั่นก็คือปลั๊กอิน Bungee Portal ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมอ่าสำหรับใครที่อยากทำเป็นประตูนรกก็ทำได้นะผมแต่อย่าลืมครับผมปิดปิดปิดนรกด้วยนะผมไม่ใช่ว่าคุณ ใส่ประตูนรกไปแล้ว แล้วคุณไม่ได้ปิดประตูนรก ไม่แน่มันอาจจะวาร์ปไปนรกนะผมไม่ได้วาร์ปไปเซิร์ฟเวอร์อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับผมโอเค ก็สำหรับ ขั้นตอนสุดท้ายนั่นคือบอกข้อดีข้อเสียของเจ้าปลั๊กอินตัวนี้นั่นเอง ถามว่าปลั๊กอินตัวนี้ดีไหมดีครับผม กินทรัพยากรน้อยมากนั่นเองนะผมกินไปแค่ ยี่สิบ กว่าๆใช่ไหม ยี่สิบหกจุดเจ็ด กิกะไบต์นั่นเองนะผมและอีกอย่างหนึ่งคือปลั๊กอินตัวนี้มีคนเนี่ยดาวน์โหลดไปมากกว่า สี่หมื่น ครั้งเลยทีเดียวนะผมเห็นไหมผมการดาวน์โหลดไป สี่หมื่น ครั้งนะผมแต่ว่าอันนี้ในส่วนของ spigot นะผมเราไม่ได้นับในส่วนของเจ้า Bukkit นะผมอ่ะเดี๋ยวเราลองไปแวะดูเว็บ Bukkit ดูนะผมว่ามันจะมีไหม ไม่มีนะผมในเว็บ Bukkit ไม่มีนะผมมีแต่ของ spigot เพราะว่า ทางเว็บ spigot เนี่ยเขาเป็นคนสร้างเจ้า bungeecord ขึ้นมาเขาเลยจะมีการชำนาญด้านนี้ซะส่วนใหญ่นะผมมากกว่าเจ้าเว็บ Bukkit นะผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะผมใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย สิบหกเลยเหรอโอ้โหเยอะแน่ๆก็คลิปนี้นะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะผมแล้วก็ทางนี้ก็ขอโทษด้วยอีกครั้งหนึ่งนะผมว่าผมรู้แน่นอนว่ามาเจอเจ้าปลั๊กอินตัวนี้เนี่ยต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะมากนะผมแต่ผมก็พยายามพูดเท่าที่ผมทำได้นะผมสำหรับใครที่งงก็ดูหลายๆครั้งครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมโอเคก็วันนี้ Victory Cat ก็ขอลากลับไปก่อนนะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และสุดท้ายเลยอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองแล้วก็ติดตามข่าวสารใหม่ๆของทาง Channel Victory Cat นั่นเองนะครับผมก็วันนี้ Victory Cat ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ